รายงานจากเกมล่าสุดและสถานะล่าสุดของ Palmer มาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ มาเรามาเล่ากันเลย 1. ไม่ได้ลงสนามบาดเจ็บจากการวอร์มอัพ Palmer ถูกถอนชื่อจากตัวจริงเพียงแค่ไม่กี่นาทีก่อนเกม premierleague กับเวสต์แฮมเริ่ม เนื่องจากอาการไม่สบายตัวบริเวณขาหนีบ groin discomfort ในขณะที่กำลังวอร์มอัพ โดยโค้ชเอนโซ มาเรสกายืนยันว่า นี่เป็นการตัดสินใจโดยระมัดระวังเพื่อป้องกันอาการแย่ลง 2. มีอาการในระดับเล็กน้อย ไม่มีใครคาดคิดว่าจะออกผลขนาดนี้ แม้จะมีอาการบาดเจ็บที่ดูเล็กน้อย แต่มาเรสกาย้ำว่าพวกเขาเลือกไม่เสี่ยง แม้ฟอร์ม Palmer ในเกมที่ผ่านมาเจอกับเวสต์แฮมจะยอดเยี่ยม 3 ประตูใน 3 เกมล่าสุดกับทีมนี้ 3. ผลที่เกิดขึ้นบนสนามก็ยังดี ทีมฟื้นกลับหลังเสียประตูแรก แม้เสีย Palmer ไปเชิงกลยุทธ์ แต่เชลซีพลิกสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการยิง 5 ประตูรวดต่อเกม และประมาณสำรองวัย 18 ปี เอสเตวานโดดเด่นในการเป็นเจ้าบ้านใหม่